โอเค ผมเจอกับคุณ SINGHA นะ GM ปะทะ SINGHA อืม โอเค ทำไม คู่ต่อสู้เราเดินอย่างเงี้ย ปั๊บเขาว่า โอ้โห พร้อมเลยนะเนี่ย โคนขึ้นเนาะ ไม่งั้นไม่ไปดีกว่า <laughs> โอเค นี่ได้ละ เขาเดินเรือสองทีแล้ว ปัว ที่บอกว่าโอเคมากๆเลยนะ position เนี้ย ผมมองว่าแดงได้เปรียบ หมดเลย ให้กินสองไปเลยนะครับ
You.
ชอบเสียงนะ อืม ไม่ปักไม้กินนะ ไม่ work โคนปักโคนกัน โคนปักโคนกันเม็ดปัก กินโดนเรือกด ขอโคนเถือไปบัง เรือกดอะ
อืม
โอเคผมมองว่าอย่างนี้โอเค แต้มนี้แต้มหล่อลงเบื้อย เลื้อยลงบ่อนะครับนี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามยังไงเหรอครับ สวยงามตอนที่ตอนจบนางเอกตุยนะครับ เม็ดลุก อ๋อฮอ อ๋อฮอ เฮ้ย ผมหมูมากเลยนะ แต่ว่าจริงๆจริงๆผมเม็ดลุกมันน่าจะดีกว่าแต่ว่า anyway อันนี้ก็ชนะแหละ แต่ก็โอเคโอเค เมื่อกี้ก็ความจริงเขากินก่อนได้แล้วค่อยค่อยเอาเรือมาต่อ เอ๊ะชนะแต่มันชนะแบบที่ผมไม่ค่อยปลื้มมัน perfectionist เนี่ย กินมาแน่ ผูกไว้หมดนะครับเหนียวนะครับ นี่ก็ชิวเลยนะครับชิวกายนะครับ ปุ๊บปุ๊บค่ะ ทะลุนะครับปัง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 เลยนะครับ โอ้ลุกแบบรัวๆเลยครับอ่ะ เนี่ย ชนะแบบอย่างแน่นอน จอบอ อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมนะเพจคุณหมอลูกกับเซนบอลนะ ทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือคอร์สเรียนก็อย่าลืมมาสมัครเรียนกันได้นะครับทักมาที่เพจคุณหมอลูกกับเซนบอลมีทั้งหนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง มีด้วยกันทั้งมีสองแบบ ท่าธรรมดามาตรฐานกับท่าพิเศษนะครับ ท่าเล่มแรกคือท่ามาตรฐานแต่ว่าดีท่าพิเศษท่าที่สองนี่เอาไว้ตีมือรองนะครับแล้วก็เรามีคอร์สออนไลน์ดูใน Facebook กลุ่มปิดด้วยนะครับ เราจบแมตช์นะ อีกสักเกมนึงเมื่อกี้จบค่อนข้างไวนะครับคู่ต่อสู้เรา พลาดไวนะครับเราก็เลยชนะ ยังไม่ได้คู่แมตช์เลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นเกมเดียวดูไหม อืม โอเค บุญชอบภูมิลิน โอเค โอ้ เขาล็อกเขาล็อก center เลย ม้ามังกือ อืม โอเค position นี้เราโอเคนะ แล้วก็ปูเบี้ยตรงนี้เราน่าจะโอเคเพราะว่าเราได้ center right อืม สู้ๆน่าจะยอมแพ้นะเพราะว่าคืองี้คือลองคิด คืออ๋อยังไม่ยอมนะ ถ้ากินเนี่ย เม็ดกินแล้วก็เบี้ยตัวนี้ก็น่าจะไถขึ้นไปได้นะครับ คือเราต้องไถตรงกลางก่อนเพื่อไถตัวนี้ได้ step by step อย่างเงี้ยแหละเพราะเราไถตัวนี้ไปมันจะไปขู่แทงตรงนี้ เราก็น่าจะต้องกินถ้าไม่กินเราก็ดูดี ชอบสีขาวมากกว่าเพราะว่าผมว่ามันล็อก lock down center มากกว่านะ สู้ๆเราคิดนานเลย โอเค ตัวสู้เราก็น่าจะไปแล้วล่ะมั้งนะครับรอแป๊บนึงก็น่าจะรู้แล้ว นะครับโอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ